ตอบแทนข่อยแน่นาบอคือแม่ก็อย่าสิวิ่งหลายเน็ตหมดหรือบ่สบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา คืออ้ายบ่รอคือจังณเดชน์
สวัสดีครับ สวัสดีชาว YouTube ทุกๆท่านนะครับสำหรับคลิปนี้สุริยาพาบรรทุกพามาดู อ่า ระยะเวลาเดี๋ยวขึ้นตั้งแต่กล่องแรกจะจับเวลานะครับว่าการตู้ใบเนี้ยมันเป็นตู้ สี่สิบ ฟุตนะครับที่เขาเรียกว่าตู้ไฮคิวนะครับที่ด้านหลังโค้ดตู้มันจะเขียนว่า สี่สิบห้า จี หนึ่ง นะครับแล้วก็จะมี อ่าด้านตัวภาษาอังกฤษเบอร์ตู้ นะเดี๋ยวพาไปดูแป๊บนึง นี่นะครับก็ ทวนความจำเคาะสนิมเพื่อนๆสักนิดนึงนะเบอร์ตู้เขาจะดูตรงนี้นะมันจะมีภาษาอังกฤษสี่ตัวนะตัวสุดท้ายจะลงด้วยตัว U เสมอนะครับแล้วก็จะเป็นตัว ตัวเลขเจ็ดตัว ไซส์ตู้ สี่สิบห้า จี หนึ่ง ก็จะเป็นตู้ ไฮคิว สังเกตที่ขีดด้านบนนู่นนะครับที่จะมีแถบเหลืองดำก็จะเป็นตู้ ไฮคิว นะ ถ้าไม่มีก็จะเป็นตู้ standard ก็จะเตี้ยกว่านี้นะโอเคน้ำหนักตู้ก็ ใบนี้ สามพันเจ็ดร้อย กิโลก็สามตันเจ็ดนะ วันนี้เรามาบรรจุของเบาๆ จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวค่อยพาไปดูแล้วมาดูเอาเองแล้วกันนะครับว่าวันนี้บรรจุอะไรกับตู้ยาว สี่สิบ ฟุต สี่สิบ ฟุตไฮคิวนะ อ่าวันนี้ปกติมาขึ้น ถ้าเป็นของหนักนะครับเขาก็จะมีวินมอไซค์นะ จ้างขึ้นนะแต่ถ้าเป็นเคสนี้ ถ้าถ้าจะเป็นเคสนี้ก็จะให้พนักงานนะ ให้พนักงานอ่าช่วยกันขึ้นหรือพนักงานที่เขามาส่งนะครับที่มันเป็นอ่า รถรถรถกระบะมาส่งนะครับอ่าคล้ายๆว่าถ่ายของนะฮะก็จะถอยตูด ถอยตูดเข้าแล้วก็ ทางถอยตูดเข้า ถอยตูดเข้าแล้วก็ ย้ายสินค้าเข้าเลยนะครับเราจะดูการขึ้นนะครับไม่ใช่มืออาชีพในการขึ้นนะเพราะว่าถ้าจะขึ้นแบบมืออาชีพจริงก็จะต้องเป็นพวกพี่ๆวินมอเตอร์ไซค์ที่เขาเคยมาขึ้นนะส่วนส่วนตัวผมเองผมเคยเหมาขึ้นกับพี่คนหนึ่งอยู่นะตู้สั้นสองคนสามคนเคยขึ้นมาหมดแล้วอันนี้เคสตู้ยาวมันจะเป็นของเบาเนาะเดี๋ยวมาดูวันนี้กันเดี๋ยวพี่บอยเริ่มจะเปิดตู้แล้วเราจะเริ่มจับเวลานะครับจับเวลา อ่าตั้งแต่ กล่องแรกแล้วกันแล้วจะดูตอนเสร็จว่าจะใช้เวลาประมาณสักเท่าไหร่ ตู้ใส่อาหารนะตู้สภาพอย่างใหม่เลยนะ ไม่ต้องห่วงนะวันนี้กุ๊บกุ๊บ ส่วนประตูตู้มันก็มีเชือกคล้องไว้นะเพื่อนๆนะถ้าใครยังไม่รู้ก็เนี่ยนะแบบนี้นะ คล้องไว้แบบนี้นะกันเวลาเรากำลังบรรจุสินค้าอะไรอยู่เงี้ย มันจะได้ มันจะได้ไม่ตี นี่นะครับรถสินค้าเริ่มทยอยกันเข้ามาแล้วนะครับเพราะว่าเราจะถ่ายใส่เจ้าอีซูคันเราขับนะ กับตู้สี่สิบไฮคิววันนี้ตู้ลงท่าเรือคลองเตยนะครับ อ่าเป็นสินค้าที่จะส่งออกไปต่างประเทศนะ เห็นเขาบอกว่าเป็นขนม ขนมล้านปีอะขนมไดโนเสาร์เนาะ เริ่มมาแล้วเดี๋ยวถอยตูดแปะ สิบโมง สิบโมงห้าสิบเจ็ด โอ้โห อ๋อ เสร็จไปแล้วคันหนึ่งนะครับ ลงเป็น อ่าของคล้ายๆกันทั้งตู้นะ มันก็จะ ง่ายหน่อย ตอนนี้กำลัง ถอยออก ตอนนี้พี่บอยก็ใช้งานเราแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราต้องลาก เช่ เย็นเย็นเย็น คันที่สองมาแล้วนะ คันที่สอง นะครับ ตอนนี้คันที่สองมาแล้วนะ ถอยตูดชนเหมือนเดิมนะ แล้วก็เว้นช่องคนขึ้นไปนะครับ แล้วก็ เรียงง่ายนะ กล่องกล่องขนาดไซส์เท่ากันจะเรียงง่ายนะ วันนี้ก็น้อง อ่า เอฟ ซี หรือผู้ติดตามนะครับ คันนี้เลยเนี่ย แกก็ มาทักทายขอสติกเกอร์นะ ก็ขอบคุณมากๆที่จำกันได้เนาะที่ อ่า ทักนะครับ เจอก็ให้ทักนะฮะ รักก็ให้บอกนะครับ โอเค เหลืออีกนิดเดียวนะครับ ไปสองตู้แล้ว เหลือกำลังแปะสติกเกอร์อยู่ตรงนี้นะ ก็มาหกล้อสองคันนะครับ ก็แกว่าเต็มพอดีอะ แต่เหลือแปะสติกเกอร์อีกนิดหน่อย เดี๋ยวเอาขึ้นเอง เรียบร้อยนะครับใช้เวลาบรรจุสินค้าประมาณชั่วโมงกว่าๆนะ แบบที่เพื่อนๆเห็นเลยนะสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เจอ เอฟ ซี น่ารักมาทักทายนะครับ ก็เจอกันคลิปหน้าแล้วกัน ชอบไลค์ใช้แชร์อยากรู้ภาษาเขมรกด subscribe นะครับอยากรู้ภาษาอีสานใต้หรือภาษาเขมรคำไหนก็ลองคอมเมนต์ทิ้งไว้เดี๋ยวจะ ครับ อ่ะตามนี้นะ ก็ใครอยากรู้คำไหนก็ลองคอมเมนต์ทิ้งไว้นะครับเดี๋ยวจะมาทำคลิป อ่าสอนแล้วกันสำหรับคลิปนี้ ลื่นจะนับนะฮะ เร็วมากๆนะครับลื่นจะนับเร็วมากๆนะครับ ลื่นจะนับเดี๋ยวไป ท่าเรือคลองเตยนะครับไปท่าเรือคลองเตยลื่นจะนับ นะครับ ลื่นจะนับเลย เจอทักทายนะครับ
ตอบแชทบ่อยแน่นาบอกคือแม่ก็อย่าสิวิ่งหลายเน็ตหมดหรือบ่สบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา คืออ้ายบ่รอคือจังณเดชน์ปฏิเสธอ้าย